ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เกษตรกรมือใหม่หัดเริ่มต้น วันนี้จะพามาดูระบบน้ำที่สวนครับผม ระบบน้ำรดสวนส้มโอของเรา ครับ นี่อันนี้จะเป็นเมนฝังมา ผ่ากลางสวนเลยนะครับ ขุดฝังท่อมา อันนี้รอยขุดซ่อมนะครับ พอดีตอนนั้น เอารถไถมาวิ่งไถ ยก คันล่องขึ้น คันล่องสวนขึ้นตรงนี้ เหยียบแตกก็เลยขุดฝังใหม่ เริ่มจากจุดนี้เลยแล้วกันครับผม ตัวนี้เป็นตัวบาดาลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ความลึกอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรนะครับ แล้วก็เราก็ติดตั้งบาร์วัดแรงดันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตอนนี้แรงดันไม่ไม่ได้ทำงานนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเราไม่ได้เปิดตัว เข้าสวนครับ เปิดลงสระโดยตรงเลย ตัวนี้เป็นชุดเวนตูรี่เอาไว้ดูด ปุ๋ยครับ ตัวนี้ผมจะใช้ดูดพวกปุ๋ยหมักน้ำหมักต่างๆนะครับ ที่หมักเอง แล้วก็สายก็ตามนี่นะครับ สายตามนี้ไปเลย ตามท่อ พี วี ซี ไปเลย ตัวนี้จะเป็นวาล์วที่ผม ปล่อยน้ำลงไปสระนะครับ ส่วนตัวนี้ แต่ก่อนเนี่ยจะจะสูบบาดาลรด ต้นไม้โดยตรงเลย ก็เลยเป็นวาล์วตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แต่ตอนตัวที่ที่ลงบ่อนี่ลงสระน้ำเนี่ย มาทำทีหลังนะครับ แต่ก่อนจะปล่อย นี่ไอ้น้ำบาดาลเข้าเข้าเข้าสวนโดยตรงเลย ตอนนี้ทำใหม่ครับ อันนี้ห้อง ควบคุมระบบปั๊มนะครับ ของเราใช้เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ มาดูกันเลย นี่นะครับแผงวงจรต่างๆครับ นี่ ความแรงดันไฟก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า แต่ก่อนเราจะใช้เบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับเพราะว่าเราใช้ปั๊ม submerse ตัวเดียวนะครับ อันนี้เรามาแยกเป็นสองตัวนะครับคือตัวที่ สูบจากบาดาล ที่เคยปล่อยเข้าสวนก็ เปลี่ยนทางน้ำให้ไหลลงสระโดยตรงแล้วก็มาเพิ่ม submerse อีกหนึ่งตัว คือสูบจากบ่อขึ้นรถในสวนนะครับ แล้วก็แยกมาครับนี่ทำมานี่จะเป็นเบรกเกอร์ประมาณนี้ครับ นี่คือบาดาลสูบจากบาดาลให้บาดาลทำงานแล้วลงบ่อส่วนนี้คือ สูบจากสระน้ำเพื่อเข้าสวนนะครับ ก็จะประมาณนี้ คร่าวๆครับ ต้องล็อกไว้ตลอดนะครับเพราะว่า เคยมีของหายแล้ว แต่ก่อนไอ้ถ้ามองเห็นตรงนู้นนะครับจะเป็นปั๊มบ่อบาดาลเรา อยู่ตรงนู้นทีนี้แต่ก่อนจะเป็นสายไฟที่เดินมาตรงนี้เดินเดินลอยมาเลย มาตาม มันจะมีเสาไฟที่ทำจากไม้ไผ่ครับเดินมาเข้ามาตรงนี้ ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วโดนขโมยครับโดนตัดไปเลย เลยคราวนี้ก็เลย ฝังลงดินไปเลยครับจบไม่มีปัญหา ตอนนี้สาย พี อี ตัวนี้ก็ ออกจาก บ่อบาดาลนะครับไหลลงสระเรา ประมาณนี้ ส่วนตัวตัวนี้คือจะเป็น submerse ที่ สูบจากบ่อขึ้น สวนนะครับ submerse ที่ใช้อยู่ในสวนของเราสองตัวทั้งในบาดาลแล้วก็ทั้งใน สระน้ำเนี่ยจะเป็นแรงครึ่งนะครับ ส่วน ห้องควบคุมปั๊มมันก็เป็นโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับที่มองเห็นดำๆครับ สี่แผงครับ ก็แรงอยู่นะครับถือว่าแรงอยู่ควบคุมน้ำได้ ได้ดี ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นแถวต้นลิ้นจี่นะครับไม่แน่ใจว่า จะติดลูกไหมลองปลูกดูภาคอีสาน กำลังแตกยอด ลองดูครับเพราะว่า ชอบอันไหนปลูกอันนั้นครับ ส่วนผลผลิตเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกที อันนี้ต้นไม้ ที่สวนครับมัน มันผุมันจะโค่นก็เลยชิงตัดก่อนก่อนที่มันจะล้มทับนะครับ พาเดินชมสวนครับวันนี้ ชมสวนชมระบบน้ำ นี่สวนเราก็ปลูกแทบจะทุกอย่างครับเอาอะไรที่เราชอบกินก็ ปลูกเลย อันนี้ตะขบยักษ์ครับปลูกนานแล้ว แต่ยังไม่โต อันนี้ฝรั่ง อันนี้จะเป็นบ่อลูกแรกที่เราขุดนะครับ ตอนนั้นใช้งบประมาณถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับบ่อนี้ ส่วนที่บ่อใหญ่ตรงนี้นะครับเพิ่งขุดไป เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วครับ บ่อนี้ใช้งบทั้งหมดก็ ตีรวมๆก็ประมาณ เผื่อเหลือเผื่อทอนก็แสนหนึ่งครับพอดี แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ขุดแล้วเอาดิน ไปที่ไหนครับเราเอาไปถมทำ ถมทำที่พักตรงนู้นถมทำที่จอดรถถมทำเถียงน้อยข้างบนนะครับ แล้วก็มีถมถนนเข้าสวนบ้างบางส่วน อันนี้เราก็จะเดิน เดิน พี วี ซี มาครับตรงกลางระหว่างบ่อสองบ่อครับแล้วก็ วันนี้ว่าจะเดิน สาย พี อี ยี่สิบห้ามิลรอบรอบสระบ่อใหญ่ครับ รอบสี่เหลี่ยมเลย เพราะได้จะเอาต้นไม้มาลงปลูกบริเวณ ขอบสระด้วย สวนเราเพิ่งเริ่มครับประมาณยังไม่ถึงปีหรอกครับเพราะว่าทยอยปลูกมาเรื่อยอันนี้ทุเรียน เรียบร้อยครับตาย <laughs> อันนี้ปลูกโดยไม่มีความรู้นะครับว่าปลูกทุเรียนก็คือปลูกเลยไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ศึกษาก่อนเลยว่าจะต้องดูแลปรับปรุงดินอะไรยังไงบ้าง อยากปลูกคือปลูกเลย แต่ก็ยังเหลืออยู่ครับหนึ่งต้น ปลูกไปห้าต้นโซนนี้ เหลืออยู่สองต้นที่ยังติดใบอยู่ที่เหลือตายแล้ว อันนี้สายพีฝั่งสระรอบสระเล็ก ลูกแรกที่เราขุดก็เดินมาหมดแล้ว เหลือสระลูกใหญ่ ปีนี้ก็ถือว่าน้ำยังยังพอ มีติดบ่อนะครับ ปกตินี่ถ้าช่วงเนี้ย น้ำจะลดกว่านี้อีก แต่นี่ถือว่ายังมีอยู่เพราะฝนก็ลงมาสองรอบสามรอบแล้ว ก็ยังรกอยู่ยังไม่ได้จัดการหญ้านะครับ เพราะว่าจะ จะ วางแนวคิดว่าจะไม่ตัดนะครับช่วงนี้ ก็จะเอาฟางที่มีครับที่อัดไว้เนี่ยไปคลุมเลย คลุมโคนต้นคลุมรอบๆ ส่วนนี้เพิ่งวางระบบน้ำไปเมื่อเช้าครับเส้นนี้ หลังบริเวณที่เราเอาดินจากบ่อมา ถมเป็นที่ ว่าจะทำที่พักอาศัยนี่นะครับ นี่ฝรั่งในคลิปก่อนๆครับที่ถ่ายไว้ตอนนั้น เริ่มติดดอกอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นมินิสปริงเกอร์ของ ชัยโยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปว่า เวลาทำงานของมันจะเป็นยังไง ที่สวนมีสองแบบนะครับ มีของ ของชัยของชัยโยแล้วก็ของซูเปอร์โปรดักต์ อันนี้ ต้นเล็กครับ เพิ่งปลูก ปุ๋ยที่เราหมักไปก็น่าจะได้ประมาณ ห้าวันละ ก็ยังร้อนอยู่ ข้างในยังเป็นนี่กำลังเป็นเชื้อราเป็น พวกนี้แต่ข้างในยังร้อนอยู่ต้องรอให้มันเย็นนะครับ ประมาณแต่ผมจะหมักทิ้งไว้สักสองสักเดือนหนึ่ง อันนี้ก็เป็น สวนอีกโซนหนึ่งครับ อันนี้ อันนู้นฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นที่เราดูเป็นสวนสมบูรณ์คือโซนแรกนะครับ อันนี้เป็นโซนสองอันนี้ เป็นที่นาเก่าแต่ว่า ข้าวไม่สวยก็เลยลองมาปรับพื้นที่ลองทำสวนดู ปลูกทุกอย่างครับ